สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำแท็บเครื่องมือ Review ใน Word นะคะ ว่าในเครื่องมือ Review มีอะไรให้ใช้บ้างและแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะก็คือ การพิสูจน์อักษรนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือการสะกดคำและไวยากรณ์นะคะสำหรับคำสั่งนี้นะคะก็จะเป็นคำสั่งที่ คือช่วยให้เราสะกดคำได้ถูกต้องนะคะ ก็คืออ่าอันนี้ขอ กดก็กดไปเลยนะคะสำหรับข้อความนี้ในนี้คือไม่มีการสะกดผิดนะคะแล้วเขาถ้าไม่มีการสะกดผิดจะขึ้นแบบนี้นะคะ การตรวจสอบสะกดและไวยากรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดตกลงนะคะค่ะ ส่วนคำส่วนอรรถอรรถาภิธานนะคะ ก็คือ ก็คือคำหรือประโยคที่คำหรือประโยคที่ค้นหาคำเหมือนนะคะ แตกต่างกันที่มีหรือแตกต่างกันที่มีความหมายเดียวกันนะคะ ส่วนคำสั่งที่สามนะคะ คือคำสั่งนับจำนวนคำนะคะสำหรับคำสั่งนี้พอเรากดไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆว่าเราใช้กี่หน้า มีคำกี่คำนะคะ ก็จะบอกหมดเลย มีกี่ย่อหน้า มีกี่บรรทัดนะคะ ส่วนส่วนนั้นต่อไปนะคะ คือการตรวจสอบการเข้าถึงสำหรับการเข้าถึงนะคะ อันนี้ก็คือ เขาจะใช้ในการใช้ในการวิเคราะห์ ใช้ในใช้ใช้ในการวิเคราะห์ปรับปรุง และดำเนินการแบบคลิกเดียวทำให้ทำให้ช่วยทำให้สามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะเราก็จะกดตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะบอกตัวนี้ไม่พบ อันนี้สำหรับอันนี้ก็คือไม่พบปัญหานะคะค่ะต่อไปนะคะ การแปล การแปลภาษานะคะ อันนี้คือการแปลภาษา อย่างอันแรกนี่นะคะ คือแปลเอกสารเป็นอังกฤษสหรัฐ อังกฤษเป็นไปเป็นไทยนะคะ แล้วก็คลิกนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปเด้ง เขาจะเด้งหน้านี้มาก่อนนะคะ แล้วให้คลิกคำว่าใช่นะคะ หรือกด yes นะ แล้ว มันก็จะเด้งอีกหน้าขึ้นให้เราเป็นคำแปลนะคะ แต่รอสักครู่นะคะ ช้านิดนึงนะคะ สำหรับการแปลภาษาอันนี้นะคะ เราก็จะแปลทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเด้งมาแล้ว นี่ค่ะ ก็จะขึ้นใน นี่ เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมแปลนะคะ แล้วเขาก็จะแปลมาให้เราเลยนะคะ นี่ขออภัยนะคะ ช้านิดนึงนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จากประโยคตรงนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็ถูกแปลเป็นภาษาไทย ทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ง่ายมากๆนะคะ เราไม่ต้องไปกด แปลภาษาใน Google ทีละคำนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกดแปลภาษาในแอปแปลภาษานะคะ ค่ะ ส่วน แปลอันที่สอง อันที่สองนะคะ เราจะควบคุมตามประโยคที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่แปล แล้วก็แปลข้อความที่เลือกนะคะ แปลข้อความที่เลือกเป็นภาษาอื่น แล้วก็กดใช่หรือ yes เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะมาเด้งตรงด้านข้างนี้นะคะ จะไม่ไปเด้งที่ ตรงนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเด้งเป็นแบบนี้เลย อันนี้สำหรับอันนี้นะคะ ก็จะจากอังกฤษแปลเป็นไทย อยากขยายนะคะ นี่คือข้อความที่แปลแล้วนะคะ สมมุติว่าเราจะแปลข้อความจากอังกฤษแล้วไม่เอาภาษาไทยนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอื่น ยกตัวอย่างเช่น ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราก็กดเลือก นี้นะคะ แล้วเขาก็จะแปลให้เราเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือการ แปลตัวภาษาขนาดเล็กนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือการตั้งค่าภาษานะคะ การตั้งค่าภาษา การพิสูจน์อักษร แล้วก็การกำหนดลักษณะภาษานะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ความคิดเห็นใหม่ อันนี้คือเราจะสามารถแสดงความให้คนอื่นหรือเราแสดงความคิดความคิดเห็นในประโยคของเราได้นะคะ เราก็จะแล้วก็จะคลุมดำแล้วก็กดที่ข้อคิดเห็นใหม่นะคะ นี่นะคะสำหรับที่เราเลือกไปที่เป็นข้อคิดเห็นใหม่ก็จะเด้งมาเป็นข้อความแบบนี้นะคะ ก็จะเด้งนะคะมาเราก็สามารถพิมพ์ถามตอบได้นะคะ ถ้าสมมติถามว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ ก็นี่ก็จะมีข้อความแบบนี้เลยนะคะ ก็จะอันนี้สมมติว่าถ้ามีหลายๆข้อหลายๆข้อคิดเห็นนะคะ ก็จะคลิกไปดูความอันนี้ใช้คลิกไปดูความคิดเห็นก่อนหน้านะคะ อันนี้ก็คลิกไปดูความคิดเห็นถัดไป ถ้าสมมุติเราจะลบข้อความความคิดเห็นนี้นะคะ เราให้เราคลิกที่ความคิดเห็นนะคะ แล้วก็กดลบนี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำสั่งของการติดตามนะคะ อันนี้คือการติดตามการเปลี่ยนแปลงนะคะ การติดตามการเปลี่ยนแปลงก็คือถ้าเราจะใช้งานให้เรากดคลิกนี่นะคะ ก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ การติดตามการเปลี่ยนแปลงคือสมมุติว่าถ้าเราลบประโยคนี้ใช่ไหมคะ นี่นะคะก็จะขึ้นขีดสีแดงนะคะ แบบนี้คือประโยคที่เราได้ลบออกไปนะคะ สามารถแสดงสมมติว่าแสดงเป็นนี่นะคะ ถ้าแสดงเป็น markup อย่างง่ายก็จะไม่ขึ้นข้อความที่เราลบไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าแต่ถ้าเราคลิกตรงนี้นะคะ ข้อความก็จะปรากฏขึ้นได้นะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ markup ทั้งหมดก็คือแสดงทั้งหมดแต่ข้อความที่ถูกลบจะมีเส้นขีดกลางตรงนี้แล้วก็เป็นตัวสีแดงนะคะ ส่วนอันต่อไปคือไม่มี markup ก็คือ ปิด การ ลบนะคะ ปิดข้อความที่ลบออกไปเมื่อกี้แล้วก็ขีดตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ ต่อไปต้นฉบับก็คือ เราสามารถกลับไปเป็นต้นฉบับแรกอันเดิมเลยได้นะคะ แค่คลิกต้นฉบับนี่นะคะ ข้อความที่เราลบไปก็จะปรากฏขึ้นตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้การแสดงเมคอัพคือแสดงให้แสดงอะไรว่าเราจะเลือกว่าเราจะแสดงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็กด ติ๊กติ๊กถูกตรงนี้นะคะ บางหน้าต่าง Review จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ เราก็สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้คือ ถ้าเรา จะ ล็อกการติดตามก็คือ ล็อกใส่รหัสไม่ให้ผู้อื่น เปิดการติดตามเราได้ได้นะคะ สมมุติว่า คนอื่นอยากรู้ว่าเราพิมพ์เราลบเนื้อหาอะไรออกไปบ้างนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นรู้เราก็ใส่เปิดใส่ กะเปิดล็อกการติดตามนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ใส่รหัสไป พอเวลาเราคลิกก็จะเขาก็จะให้ใส่รหัสยืนยันนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเราจะ ไม่ ไม่ เปิดปิดการติดตามนะคะ เราก็กดตัวนี้ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าเราจะถ้าเรายอมรับเราก็กด ยอมรับเห็นไหมคะ ว่า เราจะยอมรับว่าให้การเปลี่ยนแปลงมันเพิ่มขึ้นตรงนี้ได้หรือไม่นะคะ ปฏิเสธ นี่นะคะ ไม่มีข้อคิดเห็นหรือการเปลี่ยนแปลง ที่ติดตามในเอกสารของคุณก็คือเราไม่มีข้อคิดเห็นนะคะ คือเมื่อกี้ที่เราลบออกไปนะคะ ค่ะ ต่อไปอันนี้ก็คือเปรียบเทียบก่อนหน้า ถัดไปเราจะดู การเปลี่ยนแปลงก่อนหน้าหรือการเปลี่ยนแปลงถัดไปนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะคือการ เปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบก็คือ นี่นะคะ เราจะเปรียบเทียบ ทั้งสองเวอร์ชันเปรียบเทียบเอกสารสองเวอร์ชันว่า ระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ มันแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็คือการรวม รวมการตรวจทาน จากจากการแก้ไข รวมการตรวจทานแก้ไขจากผู้สร้างหลายๆคน ลงในเอกสารเดียวกันนะคะ ส่วนต่อไปก็คือป้องกันนะคะ ป้องกันก็จะมีบล็อกผู้เขียนกับจำกัดการแก้ไขนะคะค่ะ ขออธิบายจำกัดการแก้ไขนะคะว่าจำกัดการแก้ไขคือกำจัดว่าบุคคลอื่นๆ จะสามารถแก้ไขและจัดรูปแบบเอกสารได้มากน้อยเพียงเพียงใดนะคะ คือเราสามารถกำหนดได้นะคะว่าจะให้บุคคลอื่นๆ แก้ไขและก็จัดรูปแบบเอกสารเราได้มากเพียงใดนะคะสำหรับการซ่อนหมึกนี่ก็คือจะเป็นซ่อนหมึกทั้งหมดในเอกสารของคุณนะคะสำหรับคำสั่งในปุ่มในแท็บ Review ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับถ้ามีการตกหล่นอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ มาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำการใช้แท็บ Review ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอขอบคุณค่ะ